อุ้ย โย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 น้องฟิวสวัสดีครับ อย่างคิดถึงเลยอ่ะ สวัสดีนะฮะ บาดาบาดาบาดาดีเบเบ้ บาดาบาดาบาดาบีเบเบ้ บาดาบาดาบาดาอุ้ยเดี๋ยวนี้ เป็นอย่างไรบ้างสบายดีครับ บายวาบู สวัสดีครับทุกคน ทุกคนฟังเพลงรักเดียวหรือยังฮะโยโย่เอ้ยสวัสดีต่อ ทุกคนฟังเพลงรักเดียวหรือยังครับ อ่าฮะอันยอง ดีครับ เหมือนไม่ได้เจอกันนานมากนานก็ผมไม่ได้ไลฟ์เลยอ่ะ กำลังดูย้อนหลังในทวิชเอ้ย หนึ่งนะ ใส่เฟกดีว่า นี่ โน่จะดูโน่เหรอ น้องนอน นี่อะไรอ่ะนี่สิวเนี่ย น้องนอนอยู่ น้องพันธุ์สวัสดีครับ น้องนอนอยู่เข้าใจปะ น้องนอนอยู่ ไม่ดูหรอก หิวข้าวคิดถึงแมวหิวข้าว แขนดีขึ้นแล้วใช่ไหม ทำแบบนี้ไม่ได้อ่ะ แต่แบบขยับซ้ายขวาได้ หน้าสดก็หล่อนะพี่อูไม่เอา ไม่เอาเราจะไม่เปิดหน้าสดพอเราเปิดหน้าสดอ่ะมันไม่รอดหรอก มันจะตายนะทุกคน ไม่รอดหรอกอืม โน่หลับอยู่ครับคนโน่หลับแบบป๊อกเลยพี่อูคิดเอ้ย พี่อูคิดจริงเหรอ อ้าว จิตคิดเหรอเนี่ย คือเดี๋ยว ยังไม่ได้กินเลยครับเมื่อกี้เพิ่งสั่งข้าว
จิตคิดเหรอเนี่ย
หายคิดแล้ว ไม่คิด
ไม่ได้กินเลยครับเมื่อกี้เพิ่งสั่งข้าว
อ้าว บาดาบาดาบาดาบีไหนใครบอกคิด ไหนใครหลอกพี่อยู่
หายคิดแล้ว ไม่คิด
ไหนใครหลอกพี่อยู่ ไม่เป็นอะไรแล้วครับ คิดจะมาบอกว่าคิดถึงนะครับทุกคน อย่าลืมไปฟังเพลงรักเดียวด้วยนะฮะแล้วก็ เฮ้ย ตามติ่งภาคสนามครั้งแรกกับวงตอนออนดมจนปลด LAZiCON อุ๊ย ไปแล้ว ไปกินข้าวแล้ว อย่าลืมไปกินข้าวนะครับทุกคน ล้มได้ยังไง เราเป็นอยากเป็นคนเท่ไง เราก็เลยสไลด์ สไลด์แขนมันล้มไง ก็เลยล้มแบบป๊อกเลย เรียบร้อย เกม บาดาบาดาบาดาดี baby อย่าลืมไปฟังเพลงรักเดียวนะครับทุกคนภายในใจมีรัก เก้าจุดเจ็ด หมื่นแล้ว ไม่ขยับเลยอ่ะเอาขยับแล้ว เต้นให้ดูก็ได้ Yeah อ่าฮะ ไฟมันไม่ติดแล้วทุกคน ฉันจะเริ่มเธอก็รอ
พอฉันจะเพิ่มเธอเองก็พอแต่แอบเข้าใจแต่ก็ไม่ค่อยจะพอเป็นอยู่ประจำแต่ก็ไม่คิดจะท้อ
ใจ อ๋อ เป็นคู่
เป็นคู่กันต้องสู้หน่อยให้รู้
เสียงไดมอนด์เพราะจัด
มากมายในทุกๆวันไม่มีใครแทนที่เธอกับฉันเข้ามาเลยแต่เธอนั้นพร้อมจะไฟ
สว่างไปหรือเปล่า
กันเมื่อเราเป็นได้หรือ
สว่างไปหรือเปล่า
มีเหตุผลและฉันต้องการจะใช้
ก็ไม่อยาก
จะเดาแล้วว่าจะคิดอะไรตอนนี้
หรือว่าเธอแค่อาจจะอยากลองดี แต่ฉัน
ภายในใจมีรักเดียวไม่เคยจะคิดเลยว่าเป็นเราที่ต้องมาข้องเกี่ยว ต่อยทะเลาะกันไปแต่ข้างในใจก็ยังเลี้ยวมอง
เจลเป็นคนแปลกครับ
ทุกวันและขอแค่เพียงเธอเคียงข้างกันมันก็ คงเจ็บเหมือนกับฉันอยู่ในเกมไอ้คนที่แชทไม่มีฉันในเกม
เหรอ
แต่ว่าเธอคอยเข้ามา entertain ทำให้ฉันรู้สึกมันก็ไม่เป็นตัวเองแต่และกลับไม่ได้เหมือนอยู่ในวันเวมีแต่คอยวุ่นวายในเวลาวังเวงชอบมาทำเป็นเก่ามาออกลูกนักเลงถ้าต้องการรักเดียวเราก็ลองชัดเจน If you feel the same
ก็เข้ามาเลยเธอเธอนั้นพร้อมจะไฟระเบิดใส่กันไม่เราเป็นไหนนะไหมถ้ามีเหตุผลแล้วฉันต้องการจะ
ใช้ก็ไม่อยากจะเดาแล้วว่าจะคิดอะไร
ตอนนี้
หรือว่าเธอแค่อาจจะอยาก
ลองดี แต่ฉันภายในใจมีรักเดียว
ไม่เคยจะคิดเลยว่าเป็นเราที่ต้องมาข้องเกี่ยว ต่อยทะเลาะกันไปแต่ข้างในใจก็ยังเลี้ยวมองพร้อมจะเถียงกับเธอทุกวันและขอแค่เพียงเธอเคียงข้างกัน
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ภายในใจมีรัก
รักเดียว
คิดเลยว่าเป็นเราที่ต้องมาข้องเกี่ยว ต่อยทะเลาะกันไปแต่ข้างในใจก็ยังเลี้ยวมอง
พร้อมจะเถียงกับเธอทุกวันและขอแค่เพียงเธอเคียงข้างกันมันก็ ขอแค่เพียงเธอเคียงข้างกัน ม็อกบังม็อกบังคืออะไรครับม็อกบังให้ดูหน่อย什么意思啊，好看哦！为什么你好？你很好看，真的吗？真的吗？我很开心。你说，你说这样子，你说，你说，你说，不是说，我的发音越来越不好了，怎么样？怎么办呢？怎么办呢？嗯。อ่ะอยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยนะครับผมไม่รู้ว่า birthday นะครับผม birthday เขาเรียกว่าอะไร birthday ลาซาด้าไม่รู้จะมีอะไรเหมือนกัน อืม จะมีอะไรนะ เราจะได้ไปทำอะไรนะ ดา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 ดี ลดอู่ได้ไหมช่วงนี้ยายน้องหล่อมากพี่อู่น่ารักขึ้น <laughs> เขาเรียกว่าเราอาจจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของแต่ละคนมากขึ้นดีกว่าอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมล่ะยิ่งอยู่ไปยิ่งเห็นคนอีกมุมหนึ่งไงอะไรอย่างนี้ต้องบอกแบบนี้โอ๊ยเจ็บคอ อันยองครับผม ค่ำนี้กินอะไรดีพี่อู ไก่ ไก่ย่าง อันยองฮาเซโยเอาเกาหลีเขาสู้เหรอพี่อูก็สู้นะ เย้ 可爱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 
ลองมองไปบนฟ้า เธอจะเห็นดวงดาวที่ทอดไกล เธอเห็นเหมือนฉันไหม
อูเจลได้ไหมไม่ได้
แสงดวงดาวที่ทอดยาว
ท้องฟ้านภาทุกคนไปดีกว่าแค่จริงๆอยากจะมาบอกทุกคนว่าเออไม่เป็นไรแล้วนะเผื่อแบบ มีคนยังเป็นห่วงอยู่ว่าเอ้ยต้าห์อู๋เป็นไงบ้างแขนอะไรเงี้ยครับก็ สบายดีแล้วนะครับผมก็มันขยับได้แล้วคือไม่ได้เป็นอะไรที่กระดูกนะฮะเป็นที่กล้ามเนื้อมันเคล็ด นะฮะ ที่ใส่เฝือกเพราะว่าแบบ หมอเขาเป็นห่วง ว่าแบบว่าเออแบบกล้ามเนื้อเป็นกูนี้ยังไม่อยากให้ขยับเยอะแต่ว่าตัวเองอูอูรู้สึกว่ามันมันโอเคละ อ่า เออ โอเคแล้วนะเสียงปกติยังยังนะทุกคนช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่าได้นอนเยอะพอได้นอนเยอะเสียงมันเหมือนแบบมันกำลังซ่อมแซมนะฮะก็ไม่ใช้มันเยอะ เดี๋ยวจะไปนอนแล้วทุกคนก็อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะครับรู้ไหม รู้ไหมครับอย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะฮะ我可以爱你吗？为什么不会？会，可以吧？
ถอดเฟือกแล้วโอ้ยพี่อู๋ไม่ได้ใส่เฟือก พี่อู๋ใส่แค่แบบเฟือกอ่อนอะก็ใส่เราก็รู้สึกว่าต้องอาบน้ำก็เลยถอด สู้นะทุกคนกับทุกเรื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปด้วยเพลงนี้
เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง
นานมาแล้วก็ยังคิดถึงเราเคยมีความฝัน ความสุขร่วมกัน ครั้งหนึ่งแต่เส้นทางชีวิตที่มี ไว้ให้อยากจะ รู้แต่เธอยังไม่ไป คีร้องดีด้วย Oh, oh. พี่คาโต้สวัสดีครับ เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึงเราเคยมีความฝันความสุขร่วมกัน ครั้งหนึ่งแต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ให้แยกจากอยากรู้แต่เธอยังไม่ไป Nobody know มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันมากกว่านั้น Nobody know หลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามถ้าเวลาที่ลืมตายังคงมีมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี Oh baby เห็นรูจมูกชัดมาก ขอบคุณทุกนาที ดูขี้มูกกูไปก่อนนะ ขอแคะก่อนนะสวัสดีน้องเฟิร์ส เฟิร์สมาร้องเพลงให้ฟังเลยดิ เมื่อสายขอโทษที่สุดท้าย กลายเป็นคนที่ทำให้เสียเธอไป ได้แค่หวังลึกๆในใจ ให้เธอโชคดี เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึง เราเคยมีความฝันความสุขร่วมกันครั้งหนึ่งแต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ให้แยกจากวันนี้ถ้าเธอยังไม่ไป โอ้โหเสียงแตกมาก Nobody know มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินลงทางกันนานกว่านั้น Nobody know หลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามเท่าเวลาที่ลืมตายังคงมีมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันตรงนี้ จะได้พบอะไร Nobody know oh ไปไกลได้แค่ไหน เสียงไม่มีแล้ว <coughs> ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น Nobody know หลับตาและฝันตามถึงวันที่สวยงามเจอเวลาที่ลืมตายังคงมีมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี วิ สวัสดีครับผม ไปละ อยู่ข้างกันคงดี ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย